สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่อง KJ.Story นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ พระธาตุหยัง พระธาตุกาญจนาเหรอ ไม่แน่ใจนะครับ เห็น แม่เพิ่นบอกว่าเป็นพระธาตุกาญจนานะครับ ก็เดี๋ยวดูนะครับอ๋อ ถอดรองเท้าไว้ข้างนอก เกือบแล้ว เกือบใส่เข้าไปข้างในแล้วนะครับ เดี๋ยวขาออกนะครับสิ ถ่ายให้เบิ่งนะครับว่าวิวด้านนอกเป็นไงนะครับ แต่ตอนนี้ สิพาเข้าไปข้างในก่อนนะครับ ว้าว นี่นะครับบรรยากาศด้านใน คำไหว้พระธาตุรวมนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็จะพาเดินเที่ยวนะครับ ข้างในเสียงก้องมากนะครับ พูดดังไม่ได้ นะครับ ด้านในสิเป็น
ภาพประจำวันเสาร์ มีลูกแก้วเต็มเลยอะ
ลูกแก้วใช่ลูกแก้วเต็มเลย
ลูกแก้ว
เป็นพระธาตุ
ห้ามส่งเสียงดัง
ใช่
ห้ามส่งเสียงดัง
เราก็ต้องค่อยๆพูดไง โอ้ย ไม่ต้องเงียบขนาดนั้น
อันนี้อะไรอ่ะประตูอะไร
ฮะ
ประตูอะไร
ไม่รู้ ประตูยามหรือเปล่า
ว้า
อ๋อนี่ อันนี้
ฤาษี
องค์
มีนางกวักด้วย
ใช่ กวักเงินกวักทอง
พี่ฟุกเจ้าแม่กวนอิม
หึ ใส่ทำไมจะกวนอี
นี่ไง
นี่เหรอ
อืม
แม่นติ
ปางทิเบตอ่านดี
อ๋อ อิหยัง
คอยต้องดูไม่ได้ตั้งใจ
ฉันก็มองบ่ออกอีหลี
กินเนื้อ
หึ อะไรกินเนื้อ
ผักกินเนื้อ
เออฉันรู้แล้วแหละไม่ต้องห่วง เห็นกินได้ก็บ่เป็นหยัง เอาจริงๆนะตามตำราพระแม่กวนอิมก็ไม่ได้ห้ามกินเนื้อนะ คนศรัทธาเนี่ยเป็นคน อัน อิหยังนะกินบ่ห้ามกินเองนั่นเด้ นะครับด้านใน ถ่ายวิวรอบๆนะครับให้เบิ่ง สวยงามมากนะครับ หือ อะไร
บอกว่าดูแล้วห้ามบอกใครห้ามถ่ายรูป
ดูแล้วห้ามบอกใครห้ามถ่ายรูป
ดูไหม
ดู
เดี๋ยว เขาบอกห้ามถ่าย
ก็ไม่ได้ถ่ายไงก็จะหันกล้องหนีไง
นะไป
หันกล้องไปทางนู้น
คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ตรงๆนะ
ห้ามบอกใคร
เออ
โอ้พี่ฟูกอยากรู้ไม่กล้าเข้าไปหนูกลัว
ไม่มีอะไร
หนูกลัวแต่อยากรู้
ไม่มีอะไร
อืม
จริงๆมันบ่มีอีหยังเลยข้างใน
เปิด
จริงๆไม่เขาก็บอกว่าห้ามบอกใครไงก็เข้ามาดูเองไง
ไม่เอาหนูกลัวหนูกลัว
ก็เข้าไปมันไม่มีอะไร
เปิด
อ่ะถ้าเกิดเปิดเข้าไปฉันต้องตกใจ อันนี้มันไม่มีอะไรไง
ไม่แต่ฉันกลัวว่ามันคืออะไร
มันไม่มีอะไรเขาบอกห้ามถ่ายไง
เปิด พี่ฟูก อะไรอ่ะ
มาเบิ่งเองมา
ไม่กล้า
มันไม่มีอะไรไง อ่ะ เข้าไป สรุปมีไหมไม่มีไม่มีอะไรไง เห็นไหมมันไม่มีอะไรบอกแล้ว
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
น่ากลัว
บรรยากาศข้างในนะครับพี่น้องคือเย็นอีหลีนะครับเย็นมากฮะ
อันนี้คืออะไรนะ พี่ฟุก จำชื่อไม่ได้
พระสังกัจจาย
เนี่ย จีนอ่ะ
อ่า
เอ้ยจำชื่อไม่ได้
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ย
เตี่ยเหรอ
เนี่ยพี่ฟุก
ไม่รู้
คุ้นๆแต่จำไม่ได้
ท่านเปา
เออปะวุ้นจินตัว ยุคกันนะ
นะครับพี่น้องข้างในก็สิเป็นบรรยากาศประมาณนี้
ลีบาลู ลีบาลู
อันนี้พระแก้วมรกตเหรอ หรือว่าสมเด็จพระชินราช
พระ ทรงจักรพรรดิ
อ๋อพระจักรพรรดิอ๋อที่ว่าเป็นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เหรอ
ใช่ ก็ที่เราไปวัดผาซ่อนแก้ว
โอเคเก็ต อ๋อนี่ไงอันนี้จะเป็นองค์พระพิฆเนศนะครับพี่น้อง ข้างหลังนะครับเป็นองค์พระพิฆเนศ
บทบูชาพระราหู ว้าย มีกุมารด้วย
หืม
โอ้ยสามองค์เลยเหรอ
อ๋อ มีกุมารด้วย
มีกุมารด้วยขอเลขได้ไหม
ประกอบใส่
อุ้ยไม่ใช่สี่ไม่ใช่สามองค์สี่องค์ อีกองค์หนึ่ง
เป็นพระธาตุ สวยงามตามท้องเรื่อง บรรยากาศข้างในคือเย็นจ่อยๆเลยนะครับพี่น้อง เย็นจ่อยๆเลย
เข้ามาเป็นคนละโลกเลย
โอเคออกมาแล้วนะครับเรียบร้อย
ว่าไหม พี่ฟุ๊ก
ฮะ
เข้ามาแบบเป็นคนละโลกเลย
ใช่มันคนละโลก มีแค่นี้แหละใช่ไหม ข้างหลังก็จะไม่มีอะไรแล้วใช่
เธอไปขอเลขกับกุมาร
โอ้ย
จะบอกว่า มาเข้าฝันละ
อย่าเด้ถ้าถูกหวยขึ้นมานี่ได้กลับมาอีกเด้ ไผสิมีเวลากลับมาปานนั้น
ออกไปเร็วอ่ะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว สิมาถ่ายมุมสูงๆให้เบิ่งนะครับ นะครับพี่น้องอันนี้ก็สิเป็น มุม นะครับเต็มๆของพระธาตุกาญจนานะครับถ้าผมเอิ้นชื่อบ่ผิดนะเพราะว่า เอิ้นตามแม่เพิ่นนะครับก็คลิปนี้สิลงไว้ส่ำนี้นะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง KJ.Story ด้วยนะครับพี่น้องสำหรับทริปหน้าสิพาไปเที่ยวไสก็คอยท่าเบิ่งติดตามเอาเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ